สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับนะวันนี้เย็นนี้ก็มาอัปเดตนะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับนะมา 20 องค์นะครับส่วนชุดแรกนะครับ ตอนนี้ก็พอเหลือไม่มากนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตรวมกันอีกทีนะครับนะแต่ส่วน EP นี้นะครับมาอัปเดตรายการนี้ก่อนเลยพี่ชายก็มีรายการชุดสวยมาแบ่งปันให้พี่เหมือนกันนะ EP เย็นนี้นะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับเดี๋ยวเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะได้จับจองกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกเลยฮะรายการแรกมีซีลเดิมหลุดมา1องค์นะครับนะซีลเดิมหลุด1องค์เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับนะสักครู่นะพี่นะ รายการที่1ครับนี่ฮะเปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขละวานอนฮะ นี่ฮะโอ้โหพี่ สวยมากครับเลขค้นเบอร์หมายเลข6ด้วยฮะ อุ้ยสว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 ย รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขละวานอนหน้ากากมหาชนวนมวลสารนะครับหลังหน้ากากเพ้นพระพรหมฮะโอ้โหสวยจริงพี่ นี่ฮะพระพรหมสวยมากครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข6นะฮะกระดกซับครับรายการนี้ฮะเอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้นะเบาๆนะ280 บาทพอพี่นี่ครับหน้ากากเพ้นด้วยนะพระพรหมเพ้นนะครับ280 บาทพอพี่ต่อมารายการที่2ฮะนี่โอ้โห รายการที่2มาเป็นกระไหลเงินพ่นทรายลงยาเหลืองเลขค้นเบอร์หมายเลข29ฮะรายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่2นะครับกระไหลเงินนะพี่นะสวยงามมากนะครับต่อมารายการที่3ครับรายการที่3มาเป็นโอ้โหกะไหลเงินพ่นทราย ลงยาแดงหน้าหลังครับพี่นี่ฮะลงยาแดงหน้าหลังนะ นี่องค์นี้เลขค้นเบอร์7นะองค์นี้นะเอาไปพี่ชาย280 บาทนะครับองค์นี้ลงยาหน้าหลังนะพี่นะส่วนถ้าพี่ใครจับคู่นะถ้าองค์ไหน250องค์ไหน280 บาทพี่จับคู่ผมคิดเพียงแค่450นะจะลดไปให้อีกประมาณ50กับ80 บาทนะครับนี่ฮะคู่ละ450นะลองเลือกดูได้พี่นะครับนี่สวยงามนะครับองค์เดียว280นะต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเลยนะครับให้พี่ได้รับชมความสวยกันแบบลงตัวนะครับนะรายการนี้มาเป็นกะไหลเงินพี่ กะไหลเงินลงยาม่วงครับนี่โอ้โห ช่ำๆเลยเลขค้นเบอร์ตอง4ครับพี่นะ เลขค้นเบอร์หมายเลขตอง4ฮะกะไหลเงินลงยาม่วงครับนะ ตอง4นะพี่นะเอาไปพี่ชายนะครับ250 บาทนะครับ250 บาทพอพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่4ต่อมารายการที่5ครับมาเป็นลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะ รายการที่5มาเป็นลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะเลขค้นเบอร์38นะครับนะเอาไปเท่ากันพี่ชายนะครับ250 บาท นะครับ250 บาทรายการที่ฝังพลอยด้วยนะครับเอาไปพี่ชายนะครับ250 บาทครับ นี่ฮะ
คนที่สามของ น้องเผือก
ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการเขียวถัดไปนะมาเป็นลงยาชมพูกันบ้างนะครับมาเป็นลงยาชมพูกันบ้างเดี๋ยวตัดให้พี่ได้รับชมนะครับสำหรับรายการที่6นี่ฮะลงยาชมพูโอ้โห
เขียว
สวยทุกรายการนะครับนะหลังลงยานะครับหลังลงยาพระพรหมให้อีกฮะนี่ เอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้ครับ250 บาทครับนี่ฮะสวยทุกองค์สวยทุกรายการครับนะลองเลือกชมดูต่อมาครับรายการที่7นะครับมาเป็นลงยาส้มนี่ฮะ รายการที่7มาเป็นลงยาส้มกันบ้างนี่ฮะโอ้โห นะครับลงยาสีกักด้วยนะลงยาสีกักหรือสีพระราชนะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข13ครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลข13ครับรายการที่7นะครับ
ไม่เป็นไรยังไม่แพ้นะครับยังไม่แพ้นะครับ
นี่ฮะ เอาไปพี่ชายนะครับ250 บาทจับคู่450 บาทได้เลยพี่ชายนะครับสวยๆทุกรายการเลยนะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการจะไปมาเป็นเนื้อทองแดงกันบ้าง เนื้อทองแดงซาตินนี่ครับลงยานี่ครับลงยาเหลืองนี่ครับเลขค้นเบอร์มาเลข31ฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้นะครับที่พี่นะฮะ220 บาทนะครับ220 บาทนะพี่นะรายการที่8นะครับต่อมารายการที่9ครับรายการที่9มาเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาธงชาติครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขตอง4ฮะนี่เอาไปพี่ชายผมแบ่งให้นะฮะเอาไปที่แค่220 บาทพอนะครับ220 บาทพอพี่ชายสำหรับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10มาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับรายการที่10มาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินเนี่ยนี่ เนื้ออัปปาก้านะพี่นะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข7นะครับอัปปาก้าซาตินลงยาสีม่วงมหาอำนาจนะครับ รายการนี้เอาไป240 บาทพอพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่10นะครับสองคู่นะฮะคู่ได้นะครับนะผมคิดไปคู่ละ400แล้วกันนะพิเศษให้สำหรับรายการไหน220 204นะผมให้คิดให้2คู่ละ400แล้วกันพิเศษให้นะต่อมาครับรายการที่11รายการที่11รายการนี้เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงดำนะฮะ ฝังเพชรนะฮะฝังพลอยตรงสังกติเลขค้นเบอร์21ฮะ ฮะรายการที่11นะเอาไป240 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่11ต่อมา12ฮะรายการที่12ครับมาเป็นกระไหล่ทองพ้นทรายลงยาม่วงมหาอำนาจเลขค้นเบอร์ตอง6ครับนะเอาไปพี่ชาย250 บาทนะครับ250 บาทพี่ชายรายการที่12ครับ ต่อมารายการที่13ครับมาเป็นกระไหล่ทองลงยาม่วงลงยาน้ำเงินฮะกระไหล่ทองลงยาน้ำเงินสวยๆพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลข10ฮะกระไหล่ทองลงยานี่ เอาไปพี่ชายนี่ครับแบ่งปันให้นี่ครับ250 บาทนะครับ นี่ฮะยกคู่450 บาทพี่นะครับรายการที่13ต่อมารายการที่14ครับนี่14กระไหล่ทองเหมือนกันพี่ชายเลขค้นเบอร์ตองเลขค้นเบอร์33ฮะ รายการนี้ก็250 บาทนะครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่14ครับ มาลุ้นกันต่อสำหรับรายการที่15ครับ15รายการนี้นะครับเป็นนะฮะนี่สองกษัตริย์นะครับนี่ฮะ นี่ฮะพื้นเงินลายทองครับเลขคนเบอร์ตอง2ครับนี่เนื้อสองกษัตริย์นะฮะลงยาแดงครับ นี่ฮะทุ่มๆนะเอาไป280บาทพอพี่สำหรับรายการที่15นะครับกะลายทองนะครับกะลายเงินนะครับเป็นสองกษัตริย์นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาเป็นกะไหล่ทองลงยาดำครับนะลงยาดำเลขคุณเบอร์หมายเลข6กระดกซับนะครับนี่เอาไปพี่นะองค์นี้ผมแบ่งให้พิเศษเลย240บาท240บาทพี่ชายรายการที่16ฮะต่อมาครับรายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่เนื้อทองแดง มันปูนะครับลงยาขาวลงยาพระพรหมเลขค้นเบอร์31ฮะ รายการนี้เอาไป220บาทพอพี่รายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18นะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณนะครับลงยาน้ำเงินนะครับนี่ หน้ากากพระพรหมชุบเงินนะฮะรายการนี้เอาไป220บาทเหมือนกันพี่รายการที่18ครับ ต่อมารายการที่19รายการนี้เนื้อมหาชนวนเหมือนกันพี่ชายลงยาเขียวนี่ครับนะนี่เลขค้นเบอร์39ครับรายการนี้เอาไป200บาท รายการนี้รายการที่19เอาไป200บาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่20นะครับมาเป็นพร้อมสร้อยพร้อมกรอบพร้อมตะกรุดนะครับรายการนี้เป็นตะกรุดมหาลาภนะครับลุ้นติดมวลสารลกช้าง50องค์ลุ้นใส่สร้อยหรือแหนบอีก50องค์นี่จัดสร้าง100องค์พี่นี่ นี่ฮะโอ้ยมวลสารข้างในสุดจัดพี่นะเอาไปพี่ชายแบ่งปันให้350บาทเอาไปยกชุดเลย350บาทเอาไปยกชุดเลยพี่ชายรายการที่20นะครับโอ้วันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับ20รายการลองเลือกชมดูนะพี่นะรับรองว่าสวยถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับนะสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ